สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้างนั้นลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากด้ายแดงมงคล สวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง ท่านใดสนใจดูวิธีการเช่าบูชาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกอย่างถูกเจือจางด้วยกาลเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ จะไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ถ้าในวันนี้รู้สึกดีและมีความสุขใจ ก็จงเก็บเกี่ยวความรู้สึกนั้นไว้ให้เต็มที่ เพราะในวันหนึ่งมันก็จะไม่มีอีกแล้ว ถ้ารู้สึกแย่ก็ขอให้มีกำลังใจเข้มแข็งไว้ และก้าวผ่านทุกอย่างไปให้ได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่งมันก็จะหายไปเช่นกัน วันเวลาไม่อาจทำให้ลืมทุกอย่างได้ แต่เวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจ แปรเปลี่ยนความรู้สึกให้ดีขึ้นได้ แต่ความเข้าใจในทุกเรื่องราวจะกลายเป็นบาดแผลที่เจ็บปวด หรือกลายเป็นประสบการณ์ที่แสนดี ก็อยู่ที่ตัวเราจะเลือกจัดวางเรื่องราวนั้นอย่างไร ในเมื่อมีสิทธิ์เลือก ก็จงเลือกให้รู้สึกดีต่อความรู้สึก แม้จะเจ็บปวดบ้าง สักวันก็จางหายไป ถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันจะจางหายไป ทิ้งทุกอย่างไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำ แต่เชื่อสิ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า การที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความสั้นๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ขอทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ